เสียงปรบมือเป็นกำลังใจพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ตายแล้ว มาแถวถิ่นเขาด้วย
ดวงจะดีมั้ง
พี่มีสาวพี่ตามมาหรือเปล่า
สวยจนล้น ไปคนเอามาจากไหน
ปากหวาน
แม้ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นฐานิน สวยทั้งตัวทูลหัวสวยไปทั้งสิ้น
ไม่ต้องมาหลอกชมเลย
ดุจดังหงส์ลงดิน มาอวดโฉมชินให้คนคลั่งไคล้
อยากจะไป ให้พ้นเพราะคนปากหวานเที่ยวมาหลอกจีบกัน กลัวไม่นานก็พลันเปลี่ยนไป กลัวเหลือเกินพี่เมินก็หมดความหมายเขาว่าพี่เอ็นหลายใจ มีสาวมากมายซ่อนไว้มากม
อยากเป็นไร
ี
สอดใส ร่างกายเกาะกลุ่มแนบไอ้ตรงนุ่มนุ่มอย่างสุขุมก็คงสุขี อยากจะเดิน อยากเดินเคียงคู่ดูดี ตำแหน่งสามีนั้นยังว่างไหม
ไม่อยากจะเชื่อคนชื่อพระเอกน้องเอกจะมาเกี่ยวน้ำเพชรต้องเข็ดจากรักไม่อยากจะลุ้น
อย่าเชื่อใครเชื่อใจพี่เถิดแม่คุณ
เชื่อได้เหรอ
อยากได้น้องรวมบุญมาใช้สกุลบัวหลวงรวมกัน
จะเชื่อได้หรือเปล่าฮะ
เชื่อได้สิพี่ไม่หลอกหรอก
จริงๆนะไม่หลอกเขาแน่นะ
ไม่หลอกแน่นอน
เขาเบื่อมากเลยผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย
ไม่เจ้าชู้หรอก
เดี๋ยวน้องมา
ดวงจะดีซะมั้งปีนี้จะเริ่มปีใหม่อยู่แล้วเกี่ยวกับหัวหน้าเลย
ขอบคุณพี่ดาวด้วยนะคะ
เอาน้องเอสรับรางวัลด้านนี้ด้วยหนู
ครับสวัสดีครับ อยากเป็นอะไร สอดใส
ขอบคุณป้าต่อยด้วยนะคะ
ร่างกายก็กลม แนบไอ้ตรงนุ่มนุ่มอย่างสุขุมก็คงสุขี
ป้าต่อย
สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูด
พร้อมด้วยน้องเต๋านะครับ และก็น้องกวาง
ี ล้นคนดี ตำแหน่งสามีนั้นยังว่างไหม
แผ่นเป็นรอย
ไม่
อยากจะเชื่อ
เอาเจ้าภาพมาอีกแล้ว
คนชื่อพระเอกน้องเอก
ขอบคุณนะครับ
จะมาเกี่ยวน้ำเพชรต้องเข็ดจากรักไม่อยากจะรู้ลือ
อ้าวน้องเอ็ดรับรางวัลเจ้าภาพ
อย่าเชื่อใครเชื่อใจพี่เถิดแม่คุณ อยากได้น้ำเพชรรวมบุญ
ทำไมฮะ
มาใช้สกุล บัวหลวงรวมกัน
ตายแล้ว น่ารักอ่ะอายเขาด้วย
ว่า เดี๋ยวพี่แต่งเพลงไป
ชื่นใจจริง
ค่ะ
แล้วเราค่อยมาร้อง